สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ นั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นตอนเช้า นอนอ้อน นอนอ้อน นอนอ้อนแล้ว ดู ดู บริหารขานะคะ บริหารขา ผูกยาวๆ ผูกโซ่ขาหลัง เอ้ย โชว์ โชว์ใหญ่ๆ อู้ อ่ะ ยก หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อึบ อึด บิดซ้าย บิดขวา ให้มันเข้าล็อก หนึ่ง สอง ปึ๊บ นี่ เสกซ้ายใส่พ่อ ไม่รู้จักใครแล้ว ทุกวันนี้ เออ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว เวลาเล่นไม่รู้จักพ่อแล้ว เอาแล้ว เออ ใครจับเธอ เออ เอาฟังเสียง เอาฟังเสียง เออ ฟังเสียง ขอโทษ ขอโทษก่อน ขอโทษครับพ่อ ขอโทษครับ โอ้ ขอโทษ โอ้ เอากอด กอด กอด กอดพ่อก่อน โอ้ ตายแล้ว ไม่รู้จักพ่อแล้ว ดู ดู อ้อน อ้อน ขอโทษครับ เออ <laughs> นึกว่าไม่ใช่พ่อตัวเอง วิ่งใส่เลย เอาแล้ว โอ้ เสา เสาโกรธให้พ่อแล้วนน โกรธให้พ่อดุ ตัวเองวิ่งใส่พ่อเนาะ เฮ้ย เฮ้ย กด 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 อึบ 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 ตูดใครเอ่ย เอา เอา เออ เอา มอเตอร์ไซค์ผมจะไปไหน ผมไปด้วย จะไปซื้อกาแฟ เออ จะไปซื้อขนม พ่อไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย <laughs> ไปด้วย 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 <laughs> พ่อจะไปซื้อกาแฟ ไปด้วย ไปด้วย โอ้ มีการโกรธในพ่อด้วย เฮ้ย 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 ดู ดูอ่ะ สองตัวดูนะ ระวังนะ สองตัว ไม่มีคนไหนเข้าใกล้ได้แล้ว ทุกวันนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว นี่ มีการสไลเดอร์ด้วย เอา อึบ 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 อ่ะ ยก หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ เออ อึ๊บ อ่ะ ขาขวา ขาขวา ขาขวาด้วย เร็วๆ เร็วๆ ขาขวาด้วย เห็นไหม นู่นเขาไปแห่งานแล้วนู่น เห็นไหม เห็นไหม เขาไปแห่งานแล้ว อึ๊บ <laughs> สองตัว ตัวจอมยุ่ง จอมยุ่งสองตัว เอ้า มองหน้า เออ นักมวยคู่เอกนะคะ ดู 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 ส่วนเราก็ห่างไกลนะคะ ส่วนเราก็ห่างไกล อยู่ใกล้ไม่ได้ ดู ส่วนมากหนูมา เขาจะมาอย่างนี้แหละ ไอ้สองตัวเนี่ย ส่วนพี่ก็อย่างนี้แหละนี่ หวง หวงพ่อ เฮ้ย เฮ้ย ปุ๊บ อึด อัพ ปือ ไม่ยอม ไม่ยอม พวกนี้ไม่กลัว ลักกี้อยู่บนรถนะ ลักกี้อยู่บนรถ ลักกี้รู้ดี เนี่ย โอ้ ตั้งหน้าใส่แล้ว นี่ อ่ะ นอนลง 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 โอ้ ลงสร้างสิไปแล้ว นั่น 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 มันคุ้ยแล้วนั่น เลิศ มันสิทับใส่หัวนั่นน่ะ นั่น นั่น พ่อมาแล้วพุ่น พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว นั่น นั่น อย่าดัน มันสิหัก มาเด้อ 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 พ่อใหญ่เติงเอ้ย มาหาให้คนเด้อนี่ นั่น นั่น มีการยันเสาอีก พุ่น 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 เลิศ นั่น นั่น เบิ่งมันขั้วมันเฮี้ยนล่ะแม่ อุ้ย มันห่างลงนี่สิอยู่บ่อนไหนล่ะวะ เครียดให้หมาจะได้ จะไปลงที่เสาเฮียน มาเด้อ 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 มาทางพี่ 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 เร็วๆ เร็วๆ มา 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 กินกล้วย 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 เออ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ นอนลง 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 เออ นอนลง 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 อ่ะ นอนลง นอนลง ไอ้สม อ่ะ น้ำตาล น้ำตาล อย่ากวนเขา เอาแล้ว ตีกันแล้วบัดนี้ อ่ะ ผู้พี่ก็บ่ยอมกันนี่ เลิศ เลิศ เสาเฮียน พุ่น พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว เสา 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 พุ่น ฟังเสียงรถ รู้นะ ได้ยินเสียงรถพ่อมา รู้ รู้ดี อ่ะ ยกขาขวาขึ้นหน่อย พุ่น <laughs> ไอ้สองตัวนี้ตีกันตลอดเลย ดู ดู ไม่ยอมกันนะ น้ำตาลยิ่งเก่งนะพุ่น เอา เอา เลิศลักษณ์จะไปห้าม โอ้ บ่ไหวเด้อ เอาง่าดันเสากลางแม่ เฮียนควายเหมือนหลังเลย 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 เมื่อว่าพุ่น แฮง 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 เครียดว่าพ่อบ่ให้ไปซื้อขนมนำ โอ้ พ่อว่าค้างเขา พ่อกลับไปซื้อแต่กาแฟ อาจจะไปจำกัดหลานเลยบ่ได้กินขนม เฮ้ย นอนลงแล้ว นอนลงแล้ว นอนแล้ว เออ เอา เอา โกรธให้พ่อไม่ได้ไปซื้อขนมด้วย ดู ดู อู้ อู้ มีการยกขาหลังด้วย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย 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 อึ๊บ อึ๊บ ดู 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 อ่ะ ยกขาหน้าข้างขวาหน่อยสิ บ่แม่นง่าข่อยบินนี่ล่ะบ่ ตำเสาเฮียนตึมๆ เฮ้ย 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 เออ เจ้าก็เฮ็ดไปทั่วเนาะ เบิ่งนมน้อยเพิ่นแหม ตะเปาะ ตะเปาะอยู่พุ้น อับ ปุ๊บ <laughs> อาซาแล้ว อาซาแล้ว <laughs> อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง อย่าไปมัดขาหลังข่อยไว้ เฮ้ย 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 ตา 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 อึบ อ่ะ ยกขาขวาด้วย ยกขาขวาด้วย ดู ยกแต่ขาหน้าขาหลัง มาแล้ว ได้ยินเสียงพ่อมาแล้ว ผมจะได้กินกล้วยแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เบ้อ <laughs> นอนอ่อน นอนอ่อน สิได้กินแล้ว นอนอ่อน รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้เห็นกล้วยแล้ว เอาหวัดดีครับก่อน โอ้ เครือใหญ่จังเลย น้ำลายเหี่ย น้ำลายไหลแล้ว หวัดดีครับก่อนเร็วๆ หวัดดีครับก่อน โกรธให้พ่อ พ่อเอากล้วยมาล่อแล้วนี่ ไม่ได้ไปซื้อขนมกับพ่อ เออ นอนลง บัดใครสั่งนอนลง นอนลงมาเนาะ อ่ะ นอนลง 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 เอ้ย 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 อยากแฮง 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 อึบ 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 <laughs> นอนอีหลี <laughs> นอนอีหลี เอ้ย นอนท่านี้ข่อยก็ได้กิน เอ้า อุ้ย อุ้ย มาเถอะพ่อ อุ้ย หิวน้ำลายเหื่อย อุ้ย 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 เครียด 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 โอ้
กล้วยเข้าปาก เอากล้วยเข้าปาก เบา นั่งลง
<laughs> อยากแฮง อยากแฮง สั่งปลานอนลงแล้วบ่ได้กิน เออ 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 กราบแล้วนั่น กราบแล้ว
นั่งลง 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 ถอย ยืน ครับ
<laughs> เกลียดแฮง โอ้ กินยาไปก่อน กินยาไปก่อน เนาะ โอ้ย ฟ้าวแฮง เห็นเขี้ยใหญ่ พ่อเอากล้วยมาล่อแล้วค่ะนี่ พ่อเอากล้วยมาล่อแล้ว กินยานะคะ ยา
เอาย่ำเท้า ย่ำเท้า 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 บ่แม่น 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 เบา เบา ย่ำเท้า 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 ลืมเลย
ลืมแล้ว ใส่ตูดก็ได้กิน
แม่ เบา เฮ้ย
ไปใส่อยู่โรงเรียนพุ้น <laughs> ก็เทเจ้าแสดงอยู่
ย่ำเท้า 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 เบา
บ่งึด บ่งึด ข่อยท่านี้ข่อยได้กินเนาะ เออ เอาท่านี้ข่อยก็ได้กิน เออ เอา เออ เอา เออ เอา ท่านี้ข่อยก็ได้กินนะ กล้วยมาล่อ ซิดมันขึ้น เออ ซิดมันขึ้น
เฮ้ย เอางัดฟัน งัดฟัน งัดฟัน งัด งัดฟัน งัดฟัน เนี่ย บ่ได้บอกให้เรา เอางัดฟัน งัดฟัน งัดฟัน งัด งัดฟัน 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 งัด เอ้ย งัดฟัน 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 งัด
สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ